วิมานมนตรา เรื่องย่อ ราวปี พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง เดือนดารา จีรอนันท์ มโนแจ่มเด็กสาวกำพร้าถูกลุงกับป้าบังคับให้ขายบริการอยู่ที่สำนักโคมเขียวแถวเยาวราช ความสวยของเธอทำให้ คุณแสง รังสีโรจน์ พันเพ็งขุนนางใหญ่ ซื้อตัวไปจดทะเบียนสมรสยกย่องเป็นภรรยา บรรดาบ่าวรับใช้ต่างพากันดูถูก และเรียกเรือนพักของเดือนดาราว่าเรือนคณิกา ในหมู่บ้านใกล้กัน ลุงสำลี จอริน พรหมรังสีผู้มีวิชาอาคมแก่กล้า มักทำพิธีบูชาทุกวันขึ้น สิบห้า ค่ำ หนุ่มสาวในหมู่บ้านพากันล้มตาย ชาวบ้านเชื่อว่าลุงสำลีเป็นต้นเหตุ จึงรุมทำร้ายขับไล่ และเผาบ้านจนมอดไม้ เดือนดาราผ่านมาเห็นจึงช่วยชีวิตพากลับมารักษาที่เรือน เดือนดาราเห็นว่าลุงสำลีมีวิชาอาคม เพราะช่วยเหลือ สน ธนเดช ดีศรีสุขบ่าวของคุณแสงที่ถูกงูกัดเสียชีวิตฟื้นขึ้นได้ จึงขอคุณแสงให้รับลุงสำลีเป็นบ่าวรับใช้ นับจากนั้นลุงสำลีก็กลายเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์ ช่วยเหลือเดือนดาราทุกอย่าง ยายเอิบ อัมพา ผู้สิทธิ์ที่ไม่ชอบเดือนดาราอยู่แล้วจึงสนับสนุน ดาวเรือง อันรส ปุณณโกศลหลานสาวของตนให้เป็นเมียน้อยคุณแสงตามคำสั่ง คุณหญิงตรึงตรา สุดารัตน์ เดชากุลแม่ของคุณแสง แต่ไม่นานดาวเรืองก็ตายอย่างมีปริศนา ต่อมา ไออ่ำ ธนศักดิ์ จิตพงษ์บ่าวชาย พา พลอย พิมปวี โคกระบี่พลหลานสาวเข้ามาช่วยงาน ความสวยของพลอยถูกใจคุณแสงอย่างจัง เดือนดาราตั้งป้อมรังเกียจพลอย อีพริง ชอนุตรา สุขสันต์บ่าวคนสนิทของเดือนดาราก็หาเรื่องพลอยไม่หยุดหย่อน คุณแสงขออนุญาตเดือนดารายกพลอยขึ้นเป็นเมียอีกคน ทำให้เดือนดารารู้สึกเหมือนกำลังโดนทอดทิ้ง ความหลังจากการถูกทารุณให้ขายบริการทำให้เธอเริ่มมองทุกอย่างในแง่ร้าย ทวีความแค้นมากขึ้น หลวงปู่มิ่ง วัชระ สิทธิกุลที่มีผู้คนศรัทธาอย่างมาก รู้ชะตากรรมของทุกคนในบ้านขุนแสง จึงช่วยเหลือพลอยขัดขวางเวทมนต์ของลุงสำลี เดือนดาราจึงใช้อีพริ้งแอบเอายาพิษใส่ในอาหารที่พลอยเตรียมไปถวาย หลวงปู่มิ่งฉันอาหารทั้งที่รู้ดวงชะตาของตนอยู่แล้วจนมรณภาพ เดือนดาราแซงทำดีกับพลอยจนพลอยเชื่อใจ เมื่อพลอยตั้งครรภ์ เดือนดาราเลย เอาน้ำผสมยาพิษให้พลอยดื่มบอกเป็นยาบำรุงครรภ์ พลอยหลงเชื่อดื่มเข้าไปแล้วเสียชีวิตอีกคน คุณแสงเสียใจจนตรอมใจตายตาม เดือนดาราจึงให้ลุงสำลีกักวิญญาณคุณแสงเอาไว้รอคอยร่างที่เหมาะสม นำวิญญาณของคุณแสงใส่เข้าไป เพื่อจะได้อยู่ร่วมกันอีกครั้ง แต่ร่างของชายผู้นั้นต้องสืบเชื้อสายเดียวกับคุณแสง และต้องเกิดวันที่ห้า เดือน ห้า ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ลุงสำลีจึงทำพิธีให้ตนกับเดือนดาราเป็นอมตะ ในคืนวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำ โดยใช้วิญญาณแม่เอิบ และบ่าวอีกห้า คนสังเวยมนต์ดำ เวลาผ่านไปกว่าร้อยปี ลุงสำลีเรียกเดือนดาราว่าคุณหญิงเดือนและเรือนคณิกาที่เคยมีผู้คนกล่าวขวัญกลายเป็นรีสอร์ทเดือนดาราเดือนดาราขอเด็กสาวจากสถานสงเคราะห์มาเลี้ยงได้แก่ วริตรา หรือพลอยกลับชาติมาเกิด มานตี อันรส ปุณณโกศลหรือดาวเรืองกลับชาติมาเกิด และพัชรี นัชชา นวลแจ่มลุงสำลีบอกเดือนดาราว่าวันใดที่เด็กสาวทั้งสามเข้าสู่วัยเบญจเพสจะถูกนำเข้าพิธีบูชายัญพร้อมกับชายอีกสามคน เมื่อวริตราเข้ามาช่วยงานที่รีสอร์ทก็ได้พบกับตรีนอกฤตริบุตรพรหมหรือเสริม น้องชายของคุณแสงที่กลับชาติมาเกิดกับเพื่อนชายของเขาอีกสองคน คือกัสมา หรือไออ่ำในชาติก่อนกับปกรณ์ หรือสนบ่าวของคุณแสงในชาติที่แล้ว ทันทีที่พบตรีนอ เดือนดาราถูกใจตรีนอมาก เพราะรูปร่างหน้าตาคล้ายคุณแสง ติดตามชม เรื่องย่อ วิมานมนตรา ช่อง เจ็ด เอช ดี รีรันละครรีรันบ่ายทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที เริ่มวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้